อืม
พี่นกเคยได้ยินว่าเคยได้ยินจากน้องๆที่เล่นกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะก็บอกว่าเวลาจะเรียนจบม
ค่ะ
สาม เสร็จหรือว่าเรียนจบม หก เสร็จเนี่ยเขาเขามีถามกันเลยใช่ไหมในอินเทอร์เน็ตว่า
ใช่
เอ่อเอ่อมหาลัยไหนที่ให้แต่งตัวเป็นผู้หญิง
อือฮึใช่
วิทยาลัยไหนที่ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
และได้ไว้ผมยาวบ้างอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
อือฮึก็มีถามรุ่นพี่บ้างว่าที่ไหนให้แต่งหญิงได้ที่ไหน
เออ
อืม
ไม่ให้แต่งอะไรเงี้ย
มันมีความสำคัญอะไรขนาดนั้นลูกแล้วหนูเพิ่งจบม สาม เองหนูไว้ผมสั้นอีกสามปีไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันแบบ
เออ
เออทำไมทำไมครับ
มันแบบไม่ได้แล้วคือแบบ อยากไว้ผมยาวมากคือตอนนั้นมันยังไม่ได้คิดแบบว่า อะไรมากมายคือแบบขอไว้ผมก็คิดแบบว่าเอออยากไว้ผมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ไปเรียนพาณิชย์แต่ว่าที่บ้านไม่มีคนอยากให้เรียนพาณิชย์
อืม
หนูก็ไปสมัครก่อน
อืม
คือยังไง
แล้วก็
<laughs> คือมีคนค้านยังไงก็
ที่บ้าน ใช่ที่บ้านหนูว่าแบบไม่เอาอย่าเรียนเลยพาณิชย์มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
เออเออ
ไม่แต่มันก็อยู่ที่บุคคลมากกว่าว่าจะดีหรือไม่ดีหนู
เออ
อืม
ก็หนู
ทำทำไมทำไมผู้ใหญ่ถึงคิดว่าพาณิชย์จะไม่ดี
เพราะว่าหนูหนูก็ไม่รู้ความคิดเขาว่าทำไมไม่ดีเขาคงคิดว่าสายสามัญดีกว่า
เออเพราะส่วนใหญ่เขาคิดว่าสายสามัญเนี่ยอ
อืม จะ
มัน
ยู่อยู่
ต่อ
จบจบ
ในกรอบเยอะ
ได้ใช่
จบเลยอือฮึ
กว่าไงแต่สายพาณิชย์เนี่ยเขาจะแบบออก field เยอะใช่ไหม
อ่าฮะ
คืออิสระ
จะต้องไปเจอ
ประมาณนั้น
อิสระมากกว่าใช่ครับผม
ไปนู่นไปอิสระมากกว่า แล้วกลัวพอใครเด็กที่ไปเรียนสายพาณิชย์แล้ว control ตัวเองไม่ได้ก็จะเตลิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเขาก็เลยบอกว่า
หลุดเลย หลุดออกจากวงโคจรของชีวิตไปเลยใช่
เออเออเพราะสายสามัญจะเป๊ะกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอยู่ในกฎในกรอบอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับมีกฎระเบียบเยอะกว่าครับผมอืม
ทีนี้พอที่บ้านไม่ให้ไม่อยากให้เรียนสายอาชีวะใช่ไหมเขาเรียกว่าสายอาชีวะใช่ไหมหรือว่าสายพาณิชย์หรือว่าสาย
พาณิชย์ค่ะพาณิชยการ
อันนี้
พาณิชยการอ่าโอเคสายพาณิชย์เนี่ยที่บ้านไม่ให้เรียนแต่หนูไปสมัคร
วิทยาการ
หนูก็ตื้อจนได้ก็แบบเขาบอกให้ไปจ่ายค่าเทอมเอาเองถ้าถ้าอยากเรียนต้องจ่ายค่าเทอม
เออ อ้าวจริงเหรอ
แล้วแล้วทำยังไงครับ
เอง
คือคือเดี๋ยวที่บ้านบอกว่าถ้าเกิดว่าเรียนสายสามัญก็จะส่ง
ตอนนั้น
อือฮึถ้าเกิดเรียนสายสามัญนะให้เรียนต่อแต่ถ้าเกิดอยากเรียนพาณิชย์ต้องจ่ายค่าเทอมเองหนูก็เลย เอาแล้วไง
นั่นนะสิเอาแล้วไงเอาทำยังไงล่ะ
เอาจะจะทำไง
ไป
ทีนี้
เออทำไงครับ
หา ปิดเทอมหนูก็เลยไปทำงานคาเฟ่เป็นเด็กเสิร์ฟหรือพวกเนี้ย
โอ
อืม้
ตายละ
ใช่แล้วก็
ตอนนั้นคืออายุเท่าไหร่ลูก
ตอนนั้นอายุสิบห้า
สิบห้า
อือฮึ
แล้วตอนนั้นเป็นผู้หญิงเนี่ย
ตอนนั้นหนูต่อผมแล้วก็ยังเป็น
อ๋อ
คือปิดเทอมมสามปุ๊บตอบผมทันทีเลย
ใช่มันปิดเทอมใหญ่ไงคะ หนูตอบผมทันทีแล้วก็ไปสมัครงานหนูก็เลยผ่อนจ่ายค่าเทอมเขาให้จ่ายครั้งละสองพันหนูก็ผ่อนไปทีเรื่อยๆทีละเรื่อยๆจนเรียนจบปีหนึ่งอ่ะแล้วที่บ้านก็โอเคเห็นว่าเรียนไปรอดก็
เออ ค่ะ อืมอืม อ๋อ
ให้
อืม
คือคือหนู เป็น มัน คุณผู้ชมคะบางทีมันเป็นเรื่องที่อธิบายลำบากมากๆกับการแต่ง
คือความอยาก
การแต่งตัวนะ
ใช่ครับผม
เออคือพี่วิทย์ คุณผู้ชมคะนกอยากจะจะ พยายามที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า มันมีความ สำคัญมากๆนะกับการที่เราจะได้เป็นตัวเราจริงๆ
ใช
อืม
ใช่ไหม่ เออตอนเด็กๆเนี่ยคือตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงเราเราเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยตอนนั้นเรายังอยู่ในความความความเป็นเด็กไงเรายังยังไงก็ได้อาจจะถูกชักจูงไปว่าเออให้ให้ไปเป็นผู้ชายดีกว่าหรือให้ให้เป็น
ใช่ครับ ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้
หนูก็
เล่นแบบผู้หญิง
อา
เคย
หรือให้
ครับ
พ่อแบบ
อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พ่อซื้อปืนมาให้น้องก็ต้องซื้อมาให้หนูด้วยหนูก็เวลา
เออ
อืม
ไปห้างหนูก็อยากได้บาร์บี้แม่ไม่ซื้อให้หนูก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ เออ
แม่ก็ไม่ซื้อให้หนูก็เก็บเงินซื้อเองตลาดนัด
เออเออแต่ตอนนั้นความอายมันยังไม่มากใช่ไหมเพราะมันเป็นเด็กใช่ไหม
<laughs> อยากได้ อือฮึ ใช่
แต่พอเราเป็นวัยรุ่นเนี่ย
ก็รู้สึกนิดนึงแบบคนก็เอ๊ะมองแล้วแล้วก็
พอให้เรา เออ
อืม
ไม่รู้เมาอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เออ
เอาแล้วไงคน
จะให้ฉันตัดผมเกรียน
ใช่หนูก็แบบไม่อยากตัดผมพอแบบ มันไว้มาแล้วอ่ะพี่คือแบบ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรหนูไหนๆก็ไว้มาแล้วแล้วอีกสามปีไว้
เพราะอะไรเพราะว่า
อืม
เราอยากไว้ด้วยแหละคือแบบ มันเป็นความอยากของเราอ่ะคือเราไม่เคยไว้ผมยาวคือตั้งแต่เด็กคิดว่าอยากไว้ผมยาวอยากใส่ชุดผู้หญิงนะอยากอย่างนั้นอย่างนี้แต่แบบทำไม่ได้เพราะว่าที่บ้านเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยอยู่บ้านก็เป็นผู้ชายแล้วก็ต้องพอโตแล้วพาณิชย์มันก็จะเป็นอิสระมากขึ้นเงี้ยเราจะ
เออ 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 ค่ะ
อืมครับ
ทำอะไรก็ได้แต่ว่าต้องไปทำก็ต้องขอเขาอย่างเงี้ย
อืม แสดงว่าประเด็นหลักที่หนูเลือกไปเรียนพาณิชย์คืออยากแต่งตัวเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงอืม
ใช่ค่ะ
เออแล้วตอนเข้าไปนี่ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยไหม
ก็ทีแรกยังไม่ได้ก็ต้องไปทำเรื่องขอกับฝ่ายปกครอง
อ้าวจริงเหรอ
อืม
อือฮึ
งั้นแสดงว่าตอนแรกผมเผมอะไรก็เขาก็ยังไม่ได้ให้ไว้ใช่ไหม
ทีแรกผมหนูยาวแล้วทีแรกตอนที่หนูไปสมัครเรียนอ่ะหนูก็
ตอบผม
ต่อผม
อืมครับ
อืม
แต่แต่ว่าหนูยังตอนนั้นอายุยังยังไม่ได้ทำบัตรประชาชน
ค่ะ
อืม
หนูก็บอกว่าเดี๋ยวสมัครค่าสมัครเสร็จแล้วเดี๋ยวค่าเทอมมาให้เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านมาให้ด้วยหนูก็บอกเขาอย่างนี้
อืม
ยังไงนะยังไงนะเอาใหม่เอาใหม่ว้ายตายแล้วตื่นเต้น
หนู
<laughs> คือตอนนั้นน่ะบัตรประชาชนยังไม่มี
ยังไม่มีบัตรประชาชนคือเพิ่งจะสิบห้าแต่ยังไม่ได้ไปทำตอนนั้นเลย
อ๋อคือไม่มีหลักฐานโชว์ว่าเราเป็น
เราเป็น
ใช่มีแต่ใบ
ผู้ชาย
เออ
รอบออย่างเดียวหนูก็เลยบอกว่า
อาครับผม
เอาแล้วเราไปรอบอไม่เขียนเด็กชายเหรอลูก
รอบอเขียนเด็กชายแต่หนูยังไม่ได้ไปให้เขาไงก็ให้เขาทีเดียวแต่เราไปเขียนใบสมัครก่อน
อ๋อ คือไปยื่นใบสมัครไว้ก่อน
อ๋อเขียนยื่นใบสมัครเออ
อืมหนูก็หนูก็เขียนไปว่านาย
ครับผม
เออ
เขาก็เอ๊ะงงแล้วแต่เขาก็ยังไม่พูดเลยหนูเห็นเขาทำหน้างงเขายังไม่พูดแล้วพอ
อืม
แต่ตอนนั้นคือภาพลักษณ์อะไรของหนูก็เป็นผู้หญิงแล้วใช่ไหมก็ตอบผมอะไรต่างๆละอืม
อีกครั้ง ใช่หนูก็ ตอบผมอือฮึจนหนูไปทำบัตรประชาชนครั้งแรกในชีวิตหนูก็ตอบผมไปอย่างเงี้ยไปถึงอำเภออำเภอก็
ค่ะ
ไหนทะเบียนบ้านไหนใบเกิดมันก็เป็นเด็กชายหมดอะพี่เขาก็แบบว่าเอาแล้วไงเด็กคนนี้ทำไม
อาครับ
เออ
เป็นเด็กชายหนูก็มีปัญหาเพราะหนูไปกันนะพ่อแม่ไม่ว่างพาไปทำ
เออซึ่งตอนนั้นคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าย้อนกลับไปสองปีก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปจากนี้มาก
ใช่ใช่ครับ
แล้วหนูตอบผมแล้วก็แสดงว่าหนูก็เป็นแบบนี้แหละ
ต่อผมแล้ว ใช่หนูก็หนูก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
หนูเป็นแบบนี้เลยหนูสวยแบบนี้ไปเลย
หนูก็แต่งตัวอย่างเงี้ยไปเลยค่ะ
แล้วก็ไปทำบัตร
ไปแบบนี้เลย
ไปอย่างนี้เลย
ประชาชน
ค่ะ
เออ
ก็ถ้าเป็นพี่อะพี่ก็คงจะงงอยู่เหมือนกันแหละลูก
เขาไม่ให้หนูทำ เขาบอกว่าหนูไม่ได้เป็นกระเทยไม่ได้เป็นผู้หญิงข้ามเพศอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาก็แบบว่า
อืม
ไม่ให้ทำต้องถ้าเกิดอยากทำต้องไปหารูปตอนที่ผมสั้นมายืนยัน
คือคือยังไงนะคือยังไงนะคือเขาเขา
ไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อว่าตัวหนู
เขาไม่เชื่อว่าหนูอ่ะเป็น
ไม่เชื่อว่าเป็นผู้หญิง
เป็น
ผู้หญิงข้ามเพศ
เออ
ใช่
คือเอาง่ายๆคือเขาไม่คิดว่าหนูเป็นกระเทยว่างั้นเถอะ
คือเขามองว่า
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะใช่ไหม
เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
อืมเขาคิดว่าหนูเป็นผู้หญิง
เขามองว่าหนูเป็นผู้หญิง
แล้วตอนนั้นเอาหลักฐานอะไรไปให้เขาดูล่ะ
หนูก็เลยกลับไปเอาใบรบเอารูปถ่ายตอนเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เขาบอกอ่ะใช่เหรอมันจะไม่ใช่กระเทยหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่นะหนูก็นะหนูก็ยืนยันบอกจะไม่ใช่ได้ยังไงนี่หลานนะอย่างเงี้ยอืมก็อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ไม่จริงไม่เชื่อ
เออ
พอเสร็จเขาบอกว่าถ้าเกิดอยาก
คือเขา เข้าใจว่าหนูเป็นผู้หญิงแน่นอนล่ะ
ใช่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงแน่นอน
เออ เห็นไหมเดี๋ยวพี่ขอเบรกตรงนี้นิดนึง ก็ตัวเป็นผู้หญิงอ่ะเห็นไหมเจ้าหน้านี่นี่คือ
เออครับ ขนาดเจ้าหน้าที่
คือจะบอกว่า มันทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
<laughs> สับสนวุ่นวาย
สับสนวุ่นวายไปหมดค่ะคุณผู้ชมขาใช่ไหมล่ะ
<laughs> ครับ คือ
ใช่
เออมันไม่ใช่แค่สับ
ผมว่าถ้าใครเห็นแบบเนี้ยเขาต้องมองว่าเป็นผู้หญิงแล้วอะครับ
ใช่คือมันไม่ได้สับสนแค่ตัวน้องนะแต่การทำงานของเจ้าหน้าที่อ่ะ
เออใช่ครับ
ก็ ก็ตาตาก็เห็นอยู่ว่าเขาเป็นผู้หญิงอะค่ะ แต่เอกสารที่ผ่านมามันไม่ใช่ไง
อืม
ซึ่งถามว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทำหน้าที่ของเขาไหมก็ต้องทำหน้าที่ของเขาก็ในเมื่อเอกสารมันเป็นเด็กชายมาก่อนน่ะ
ใช่ครับ อืม
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเออมาเป็นเดินเป็นสภาพที่เห็นเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย
แต่สภาพที่เห็นไม่ใช่ อ่าครับผม
เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิงนะเขาไม่ใช่กระเทยเขาเฮ้ยเฮ้ยแต่นี่เป็นเด็กชายเฮ้ยเฮ้ยแล้วเอายังไงนึกออกปะคือถ้าเป็นเราเราเป็นเจ้าหน้าที่เราก็ต้อง
ยังไงยังไง
ค่ะ
ทำหน้าที่ของเราที่แบบ
อืมใช่ครับ
ต้องไปเอาเอกสารเพิ่มเติมสุดท้ายการที่จะต้องวุ่นวายก็มาตกอยู่ที่หนู
อือฮึ
เออ
หนูทำยังไง
วันนั้นหนูก็ไม่ได้ทำหนู
เออ
และแล้ว
ก็เลยต้องกลับ ไปที่บ้านไปรื้อ
เป็นคนเถื่อนอยู่ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นยังวันนั้นยังเป็นคนเถื่อนอยู่ก็กลับไปที่บ้านไปรื้อพวกเอกสารมาให้เขาแล้วก็
เออ ค่ะ
ไปเอารูปตอนที่เป็นผู้ชายตอนที่เป็นเด็กแล้วก็ตอนโตไปให้เขาตอนที่จบประถมมัธยมไปให้
อ่ะ
เออ
เขา
คือรูปทุกอย่างด้วยแสดงว่ารูปพวกนี้ก็เป็นรูปของหนูที่หนูก็
พูดถึงรูปแล้ว
ใช่
เอาไปโชว์เขาด้วยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะหนูต้องเอาไปเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผมขอโชว์รูปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
อ๋อหนูก็เอาไปเยอะๆแบบนี้เลย
อือฮึ
ตายละเราเราไปดูภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาไปดูภาพที่เป็นนักเรียนแล้วกัน
อ่าครับคุณผู้ชมครับ
ภาพที่เป็นนักเรียนสีฟ้านะคะ
อ่า ภาพนี้นะครับ
หนูเอาภาพนี้ไปให้เขาดูใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นรันไปเรื่อยๆว่าตั้งแต่เราเริ่มผมยาวเป็น
อ่า
ค่ะ
ยังไงเป็นยังไง
อันนี้ตอนมอะไรคะลูก
ตอนนี้ตอนเรียนมสามจบมสาม
อันนี้ม จบมสามคือถ้าปิดเทอมแล้วผมมันก็จะยาวมาอีกหน่อยนึงแล้วหนูก็ไปต่อผมเลย
ใช่ค่ะหนูก็ต่อทั้งทั้งศีรษะเลยอือฮึ
ไม่หนูไม่ได้ศัลยกรรมอะไรต่างๆใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะไม่ได้
ไม่เลยเดี๋ยวเราจะตัดภาพมาที่หน้าน้องค่ะ
ใน ในสภาพปัจจุบันนะครับ
<laughs> จะ ในสภาพปัจจุบันกับเปรียบเทียบกับ
เมื่อเทียบกับอดีต
หน้าใบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือ
ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนอกจากทรงผมค่ะ
คือหน้าก็ยังไม่ได้ผ่านการมีดหมอนะ
ไม่ได้ผ่านมีดหมอคือคือกำลังพี่นกกำลังจะบอกว่าน้องเป็นผู้หญิงโดย
ยังค่ะ
โดยตัวเองแล้ว
naturally อ่ะนึกออกโดยธรรมชาติของเขาเองอ่ะที่ที่หนูก็ใช้ฮอร์โมนใช่ไหมลูก
<laughs> โดยธรรมชาติไปแล้ว อ่าครับผม
อือฮึใช่ค่ะกิน
เออกินยาคุมอะไรต่างๆเข้าไปใช่ไหม
กินยาคุมแล้วก็กินฮอร์โมนแล้วก็ฉีดพวกฮอร์โมนพวกเนี้ยค่ะ
เออ
อืมพูดถึงเรื่องนี้ขอเข้าประเด็นเลยดี
ฉีดยา
เข้าประเด็นเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิแป๊บหนึ่ง
กว่า อ๋อยังใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมเอาต่อเรื่องอันนี้ให้จบก่อนได้ไหม
อ๋อได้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  อ๋อเรื่องเอกสาร
เออได้ไหม
อ่าได้ครับได้ได้ได้
พอ ฮอร์โมนเนี่ยพอเข้าไปปรับเปลี่ยนนะคะคุณผู้ชมคะก็เหมือนกับเด็กผู้ชายที่พอมีฮอร์โมนผู้ชายก็จะเปลี่ยนจากเด็กผู้ชายไปเป็นผู้ชายที่เป็นหนุ่ม
อืม
เด็กผู้หญิงถ้ามีฮอร์โมนผู้หญิงก็จะปรับเปลี่ยนไปเป็นสาวขึ้น
อ่าครับผม
นี่เด็กผู้ชายใช่ไหมที่เป็นร่างกายเด็กผู้ชายเนี่ยได้รับฮอร์โมนผู้หญิงร่างกายมันก็จะปรับเปลี่ยนไปเป็นแบบผู้หญิงค่ะก็เลยกลายเป็นน้องเอ่อน้องพลอยทุกแบบเนี้ยทุกวัน
ผู้หญิงใช่ครับ น้องพลอยแบบนี้
ค่ะ
เนี้ยแล้วไปทำบัตรประชาชนเขาก็ไล่ไปให้ไม่ให้ทำ
ไล่ไม่ให้ทำ
เออหนูทำยังไงเอาภาพเพิ่มอะไรไปให้เขา
ก็เอาภาพไปให้เขาเอาทะเบียนบ้านเอกสารแล้วก็
ภาพนี้ต้องเป็นภาพอะไรลูก
ภาพนักเรียนภาพตอนเราผมสั้นนะคะ
ตั้งแต่เด็กมาเลยใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กเลยขุดมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เอาไปให้เขาเขาก็ยังแบบ
เออ
ถ้าที่หลังมาทำเนี่ยต้องมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่คนนี้รู้ไหมถ้าบัตรหายต้องมากับเจ้าหน้าที่คนนี้